ฟ้าถล่มสุดๆ ทุกคนแบบว่าพออยู่ในหอนะได้ยินเสียงฟ้าร้องฝนตกหนักมาก แล้วก็เห็นมีคนบอกว่าแบบข้างนอกก็คือรถติดหนักมากนะครับ หลายคนก็เลยแบบมาถึงเลทนิดนึงนะครับ อ่าวันนี้เป็นวันที่สิบพฤษภาละ ก็เหลือเวลาประมาณเดือนกว่าๆไม่ถึงสองเดือนเต็มด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนน่าจะได้ดูนะครับ หลังจากนี้เยอะเลย ขอบคุณมากครับคุณคะนาวโพไบโอ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ข้าวโพดเธอยังไม่นอนเหรอข้าวโพด แกล้งดีกว่า บ้านหนูอยู่ใกล้งามวงวานไฟดับตั้งแต่ห้าโมงจริงเหรอ ไฟยังไม่ติดอีกเหรอ โอ้ แต่บอลตอนที่ฉันออกมาคือน้ำก็แบบเจิงๆบริเวณข้างข้างถนนแล้วครับ ก็แบบ อืม น่าจะติดหนักอยู่ เพราะว่าน้ำแบบท่วมมากแล้วฝนตกหนักหนักมาก คืออยู่ในฮอลยังได้ยินแบบเสียงแบบฟ้าร้องฝนตกอะไรเลยนะฮะ จังหวัดต่อไปพี่แชมป์ไปจังหวัดไหน อืม ตอนนี้ถ้าเกิดเช็คคิวล่าสุดก็จะมีเป็นที่นครศรีครับ มีนครศรี เดือนนี้เดือนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ มีนครศรี มีภูเก็ต มีกรุงเทพครับ มีสมุทรสงคราม คร่าวๆนะ เท่าที่จำได้ <laughs> เอ็นดูดูวีนาในความมืดที่บ้าน ขอให้ไฟมาไวๆนะครับ น้องออย เจนนี่ นคร final วันไหนครับ นครศรี final สิบเก้าครับ นครศรี final สิบเก้าก็จะเดินทางไปวันที่สิบเก้าน่าจะเป็นช่วงสายๆครับ แล้วก็งาน final อ่าวันที่อ่าก็สิบเก้าครับ แล้วก็กลับวันที่สิบโอ้ช่วง week นั้นอะติดกันมากเลย อีเวนต์เยอะมากทุกคน อีเวนต์เยอะมาก วันนี้ขอบคุณมากครับ คุณปีย่า วันนี้แบบ เอ้ย ช่วงนี้แบบอีเวนต์แบบน่าจะติดติดกันเลยนะฮะ หลายคนก็น่าจะเพิ่งดูจบ บางคนดูย้อนหลัง Miss Universe สระบุรีนะครับ วันนี้แบบสนุกสนานมาก เสียดายน้องๆ หลายๆคนน่ะ บางคนแบบว่าโอ้โหใน top สิบสอง ก็คือเสียดายแบบใหญ่ให้แต่ละคนเข้า หก คนมากนะครับ ก็มีที่เสียดายด้วย เสียดายเจ้านาใคร จริงๆ เหมือนกัน เสียดายนาใคร ขอบคุณครับคุณโชกุน ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะครับ คุณอลองขอบคุณมากครับ พี่แชมป์จบเกษตร เพื่อนเคยเจอพี่แชมป์สมัยเรียนบอก <laughs> จริง จริงเหรอ ใช่จบเกษตรครับ แต่แบบรุ่นไม่ต้องบอกรุ่นแบบหลายหลายปีมากแล้ว ยอดวิวจะล้านใช่ เมื่อตอนที่แชมป์เข้าไปดูล่าสุดยอดวิวประมาณแบบเกือบแปดแสนแล้วนะครับ ทุกคนไปช่วยปั่นวิวเร็ว ขอบคุณมากครับ คุณวีเจโชกุล ขอบคุณมากครับ อยากให้น้องๆแต่ละคนที่พลาดอ่ะอย่าเพิ่งเสียใจนะไปต่อเลยเพราะเพิ่งจังหวัดแรกยังมีอีกแบบเจ็ดสิบหกจังหวัดบางจังหวัดเขา ก็มา บอกน้องๆหลายคนนะครับถ้าเกิดมีใจสู้นะอย่าท้อไปต่อจริงๆใช่นางงานฉากแสงสีสวยจึ้งมากครับ ทุกคนต้องไปต่อหลายจังหวัด ตอนนี้เหมือนแต่ละจังหวัดก็เริ่มทยอย อ่าแจ้ง sequence มาแล้วครับสำหรับวัน final ในแต่ละจังหวัดต่างๆนะครับ ทุกคนที่ปักตะกร้าอยู่สามารถไปช่วยกดกันได้นะ สามารถไปช่วยกดกันได้นะปักตะกร้ากันอยู่นะฮะ อ่ะขออนุญาตปักเป็นครีอ่าเป็นเซรั่มทองคำนะครับทองคำ ยี่สิบสี่ เค นะครับ ทุกคนไปช่วยกดกันได้เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับซื้อสองขวดขึ้นไปส่งฟรีนะฮะ วันนี้อยากจะบอกว่าเสียดายหลายคนมาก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  ขอบคุณมากครับคุณตุ๊กตาสโนควีน จริงหรือเปล่า เห็นมีหลายคนบอกว่าเบื่อขี้หน้า <laughs> เห็นมีหลายคนบอกว่าเบื่อหน้าพี่แชมป์แล้วเบื่อหน้าพี่แชมป์ เปลี่ยนคนอื่นบ้างเบื่อหน้าพี่แชมป์ เดี๋ยวว่าจะนัดติดต่อ หาหมอทำหน้าหรือหน้าใหม่ครับจะได้เป็นหน้าใหม่คนจะได้ไม่เบื่อหน้านะฮะ วีนาสวยไหมสวยครับ ขอบคุณมากคุณออย เบื่อหน้าพี่แชมป์ ดูเป็นแกรน อะไรแบบเนี้ย เออก็เห็นมาอยู่แต่ก็แบบไม่เป็นไรก็แล้วแต่ต่างคนต่างความคิดครับเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด <laughs> น่าจะใช่น้องออยขอบคุณมากครับ อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ พี ดี แต่ละจังหวัดกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณนิวโมโม production งานโอเคเลยครับดีมากๆเลยเพราะว่าตอนที่แชมป์เข้าไปนะก่อนไปซ้อมอ่ะก็เข้าไปโอ้โหเห็นแบบเวทีคืออลังการมากแสงสีเลยนะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี มาดามชูตี้ไทยแลนด์ เห็นข้าวโพดมันเด้ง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 ขึ้นมานี่พอเชิญไปนางก็ไม่รับ ข้าวโพด เธอนอนหรือยังข้าวโพด นัดถ่ายอินเตอร์ซาว สวัสดีครับคุณปันพี่แชมป์ไม่เคยหลับนอนข้าวโพดหลับยังเมากันหน่อย โนนกันนะใช่ครับเพจบอกอยู่หนูยังไม่นอนเหรอจ๊ะ
ว่า
ยังไม่นอนเหรอจ๊ะ
ยังไม่นอนจ้ะ
โอ้ยทำอะไร
ก็นั่งดูพี่แชมป์ขายของว่าแบบจะขายดีเท่าหนูหรือเปล่า
โอ้ย ขายเรื่อยๆรอให้หนูมาช่วยซื้ออยู่เนี่ย
<laughs> หนูเพิ่งไปกดน้องกชเบลมา
ออกไปช่วยให้น้องถึงแคมเปญใช่ป่ะ
ถูกอยากเห็นน้องเป็นนางเอก
นั่นแหละก็ไปให้กำลังใจน้องนี่เขาเห็นเมื่อกี้บอสไลฟ์อยู่บอกว่าจะได้เป็นนางเอกที่ Netflix
เออแล้วพี่แชมป์อะคะถ้าพี่แชมป์ยอดถึงเท่าไหร่พี่แชมป์ถึงจะได้เล่นกับเขาบ้าง
โอ้โห ฉันว่าคงได้เล่นตอนนี้ประมาณสิบปีข้างหน้า <laughs> กว่าถ้าเกิดจะเอายอดถึง
เพราะว่าพี่แชมป์เองก็ไม่มีเวลาไงเป็นพิธีกรหนึ่งร้อยห้า
ใครจะไปเหมือนคุณ ใครจะไปเหมือนใครจะไปเหมือนคุณข้าวโพด
สี่จังหวัด ฮะ
ใครจะไปเหมือนคุณข้าวโพดได้เล่นซีรีส์
<laughs> แสนหนึ่งไง
วีนาสวยไหมสวยครับ
ไม่แต่จริงๆวันเนี้ย พี่แชมป์มงนะ
ทำไม
เพราะว่ามีเปลี่ยนชุดด้วยตอนแรกสูทชมพู
นี่รู้เปล่าที่เปลี่ยนชุดเพราะอะไรอันนี้มาพูดตามความจริงเลยเพราะว่าตอนมันจะมีแบบช่วงที่มันพอเบรกได้ป่ะก็เลยมานั่งดูในไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนตั้งใจว่าชุดพี่แชมป์ไม่ได้ชุดมันโค้งแบบนี้ทำให้ดูเตี้ยใส่แล้วมาได้ยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฉันเลยแบบ แล้วความความความตลกคืออะไรวะพอมาเห็นแล้วแบบชิบหายละแล้วกูจะเอาชุดที่ไหนดีเนี่ยก็คือแบบว่าเตรียมมาแค่ชุดเดียวเพราะว่าเขาบอกธีมว่าเป็นธีมสีชมพู
อ่า
เป็นธีมสีชมพูแล้วแบบโอ้โหแล้วสีชมพูก็หาชุดยากนะพี่ก็เลยแบบว่าโอเคเห็นน้องคนนึงใส่ชุดอ่าที่พี่ใส่วันเนี้ย เออเขาใส่ออกงานพี่เลยโอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืมต่อนะเพราะว่าทีมงานเขาสีชมพูพี่ก็ไม่รู้จะไปหาชุดที่ไหนใช่ป่ะพอเอามาแล้วปึ้งก็แบบว่าเนี่ย เหมือนที่เห็นบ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 นกันก็เลยบอกว่ามีน้องทีมงานคนหนึ่งไอ้เจ้าเนท ไอ้เจ้าเนทใส่สูทดำมาพอดี ก็เลยบอกเนทเนทเนทเอาสูทมาเปลี่ยนก่อนเร็วเนี่ยมีแต่คนมาว่าพี่แล้วว่าใส่ชุดอะไรอย่างงู้นอย่างงี้งั้นก็เลยบอกเออเนทเอามาเปลี่ยนหน่อยเร็วก่อนที่จะโดนด่าไปมากกว่านี้พี่ก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนกับเนทเลยแล้วก็เลยใส่สูทดำขึ้นไปเลยจริงๆไม่ได้เปลี่ยนชุดนะจ๊ะ คุณโกสวัสดีครับ
อ๋อ ก็ว่าอยู่ ว่าโอ้ยแชมป์เตรียมชุดมาเปลี่ยน
แล้วหลังจากนั้นไม่พอ เปลี่ยนชุดไม่พออ่าโอเคจบประเด็นเปลี่ยนชุดไปละพี่แชมป์ เบื่อหน้า เบื่อหน้าพี่แชมป์
ทุบทำไม
เบื่อหน้าพี่แชมป์แบบเห็นบ่อยแล้วพี่แชมป์แบบ เป็นภาพจำแกรนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเจอแต่อย่างงี้ไง
เออเรานอยไหมเรานอยไหม
อืม นิดหนึ่ง นิดนึง
พี่แชมป์คิดว่าการเป็นพิธีกรของสองเวทีเนี่ยมีบริบทที่แตกต่างกันยังไงคะ นี่จริงจังวะ
จริงๆพี่ว่าด้วยความตัวบริบทอะ เราพยายามที่จะเรียนรู้ในการปรับเปลี่ยนมากกว่าว่าจะทำยังไงให้มันแตกต่าง เพราะว่าหนึ่งเลยคือต้องยอมรับนะ เราก็ใหม่ พี ดี หลายๆคนก็ใหม่ เพราะว่ามันก็ยังมีความที่ว่าโอเค เราถ้าเกิดสมมติเป็นแกรนเนี่ยอย่างเงี้ย เราสวัสดีครับคุณ just like ด้วยความที่เป็นแกรนเนี่ยเราก็ยังรู้บริบทอยู่ว่าอ่าโอเคแล้วมันมันควรจะเป็นในทิศทางไหน มันคือเป็นแบบว่า entertainment เป็นความสนุก เป็นความ joy อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมา Miss Universe อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบอีก character หนึ่ง ซึ่งเราก็พยายามที่จะ ปรับ character ของเราให้มาเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าเกิดสมมติว่าเหมือนอย่างแกรนเงี้ยเราก็จะแบบว่าเน้นความสนุกเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมขอเสียงเอาแบบว่าอะไรแบบ ไหนเชียร์ใคร อย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นมันก็จะแบบมีความ joy กว่านี้ แต่พอมาเป็นแบบ Miss Universe มันก็พยายามที่จะทำ keep character ให้มาเป็นใน way แบบนี้ ซึ่งยอมรับตามตรงว่ามันก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างท้าทายเหมือนกันที่ เรา มันเหมือนเพิ่งนับหนึ่ง ด้วยกันน่ะ
อืม
มันก็เลยยังไม่รู้จุดว่าเราควรที่จะ มีอะไรประมาณไหนหรือปรับอะไรประมาณไหน ก็เหมือนเหมือน feel เหมือน feel หนูร้องแบบร้องเพลงอ่ะมันก็มันก็ feel เดียวกันแบบว่าอ่ะวันใดวันหนึ่งคนจำภาพเราว่าเอ้ยฉันคือนักร้องสายดีว่าแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งข้าวโพดแบบเปลี่ยนตัวเองไปแบบไปสาย
อืม
แบ๊วแบ๊วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ มันก็อีก mood หนึ่งเข้าใจป่ะ <coughs> พี่ว่า
ค่ะ
พี่ว่ามันเป็นความยังไม่ชิน
ใช่
มันเป็นความยังไม่ชินอืม
เดี๋ยวทุกคน ทุกคนต้องใจเย็นๆเพราะนี่เพิ่งจะจังหวัดแรก
ใช่ แล้วมันก็เลยแบบกลายมาเป็นว่า อืม โอเค ก็ได้แต่ไม่รู้ดิ มันจะบอกมันบอกไม่ถูกอ่ะเพราะว่าถามว่ามันนอยไหมมันก็มันพูดตรงๆว่าไม่ไม่โกหกก็คือนอย
อืม
ยอมรับจริงว่าที่เห็นก็คือนอย มันก็นอยแหละ เออ คือถ้าเกิดสมมติว่า เราทำงานไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็พร้อมน้อมรับนะ เราก็ไม่ได้โกรธเราก็พร้อมน้อมรับในการที่แบบเราจะนำเอาข้อ อะไรที่มันไม่ดีมาปรับปรุง แต่ทีเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไง ในการที่เราจะมาเปลี่ยน สไตล์ความชอบของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้มันไปตรงกับตามนั้น อืม
หนูคิดว่า มันคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำให้ทุกคนชอบ
ครับ คุณมาโด
แต่ว่า สุดท้ายแล้วที่สำคัญที่สุดคือหนูว่าทุกคนได้เห็นความแบบตั้งใจแล้วก็ความพยายามที่จะแบบให้มันเข้ากับบริบทของแต่ละที่อ่ะพี่แชมป์ทำการบ้านเยอะมากว่ามันแบบเออต้องมี character ที่แตกต่างกันยังไงการพูดน้ำเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่หนูเชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนอ่ะก็จะค่อยๆเห็นคือตอนเนี้ยมันภาพจำมันติดมานาน
อืม ใช่
แล้วเนี่ยมันเพิ่งเวทีแรกหนูว่าเดี๋ยวค่อยๆแบบดูกันไปเรื่อยๆทุกคนก็จะได้เห็นความแตกต่างมากขึ้นเรื่อยๆมากกว่าค่ะ
อืมก็นั่นแหละมันก็เออถามว่าเราเราเรานอยไหมก็นิดนึงแหละแต่ว่าก็โอเคพยายามที่จะแบบไม่คิดไม่มองไม่ดูอะไรเงี้ยแค่แบบเสพอะไรที่มันแบบ positive ดีกว่า
ใช่จริงๆวันนี้พี่แชมป์ทำดีมากจริงทุกคน
แต่ทุกคนก็บอกว่าพี่แชมป์เป็นภาพแกรนพี่ก็เจอคอมเมนต์หนึ่ง status หนึ่งในในในเพจนางงามอะไรเงี้ยว่าแบบพี่แชมป์เก่งมากๆเลยนะเก่งแบบนู่นนี่นั่นแต่พี่แชมป์คือแกรนอะไรประมาณนี้
อืม
อืมแล้วแบบก็แอบก็แบบแอบนิดนึงก็แวบหนึ่งก็คือแบบเอ้าแล้วคือยูจะมาแบบปิดโอกาสในการทำงานของแต่ละคนด้วยความที่ว่าเขาเคยเขาแบบเป็นภาพจำของอีกอันหนึ่งมาก่อนเท่ากับเงี้ยเหมือนเขาเหมือนเหมือนเวลาถ้าเกิดสมมติหนูไปร้องเพลงหนูจะไม่สามารถร้องเพลงลูกทุ่งได้เลยแล้วข้าวโพดมันก็อืม
ไม่เป็นไรนะ
ทุกคนคนเราก็มีความสามารถหลากหลายเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่ามาจำกัดแค่กรอบหนึ่งว่าเอ้ยฉันสามารถทำได้แค่นี้อะไรเงี้ยคือเราก็มีกรอบที่มันกว้างขึ้น
อืม
นะฮะ
ใช่ใช่บอกว่าผมว่าเรื่องโชว์ทั้งสองเวท
ขอบคุณมากครับสำหรับกำลังใจทุกคน
ี อ่า
แต่มันเป็นส่วนน้อยแหละหนูมันเป็นส่วนน้อยแหละที่พี่เห็นอะแต่ดันไปเห็นในส่วนน้อย <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสนุกสนุกกันไปทุกคนมันแค่จังหวัดแรกมันทำ
เห็นไหม คน คนที่รักเราก็เป็นกำลังใจให้ก็เยอะมาก
ได้มันเป็นจังหวัดแรกเราก็แบบอ่ะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยคนดูไม่ชอบอยากให้ปรับตรงนี้ก็แนะนำมาครับก็เลยแบบก็จะได้ปรับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ <coughs> อดทนจนกว่า
ใช่แนะนำกันแนะนำกันแบบน่ารักน่ารักนะทุกค่น
ใช ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจคือเข้าใจบอกเขาโพดเหมือนเวลาทำงานมาเราคิดว่าเฮ้ยกูเต็มที่มากกับงานเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วแบบทำไมคนไม่โฟกัสงานที่เราทำเลยอะแต่คนมาโฟกัสแค่ไอ้เรื่องพวกเนี้ยก็เลยแบบอืม
อืม คือแต่จริงๆถ้าให้พูดจากมุมที่แบบอ่ะหนูนั่งดูอยู่จากทางบ้านเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบการรันงานการอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอ่ะมันก็มันก็
อืม
smooth ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าตอนเนี้ยปัญหาที่มันมีก็คือคนยังไม่ชินมากกว่าแค่นั้นเองเดี๋ยวก็ค่อยๆชิน
อืม ใช่ เอานะ ทุกคนนะกด เป็นกำลังใจนิดนึงนะกดตะกร้าเป็นกำลังใจนิดนึงนะ
กดตะกร้าเลยค่ะ ไปไปกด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 วันนี้พี่แชมป์ขอหนึ่งร้อยออเดอร์แล้วพี่แชมป์จะไปนอน
<laughs> สรุปไม่ได้นอน ใช่ ทุกคนยังมียังมีจังหวัดอื่นให้หลายจังหวัดให้ได้ติดตาม
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่แชมป์ไปจังหวัดไหนต่อ
โอ้ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นมีนครศรีนะ ที่จำได้ ค่อนข้างหลายจังหวัดอยู่นครศรีภูเก็ต กรุงเทพ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร บึงกาฬ แล้วก็ อู้เยอะอะ
เห็นไหมทุกคนยังมีให้ดูอีกเยอะมากเดี๋ยวค่อยๆดูไป
<laughs> เดี๋ยวคนมาแบบว่า มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มาอีกแล้ว ขอบคุณมากครับสำหรับทุกคนที่มาให้กำลังใจ ทุกคนมากดตะกร้าเป็นกำลังใจ ใช่วันนี้เวทีดีมาก วันนี้หนูดูที่ไหนผ่านไลฟ์เหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงทำไมข้าวโพดรถทูเมื่อไหร่ <laughs>
พอแล้วมั้ง
รถทูเมื่อไหร่ดีจ๊ะ รออยู่นะจ๊ะ
พอแล้วมั้งนี่ก็อยู่ด้วยกันยาวแล้ว
เอ๊ะ เดี๋ยวเหมือนหนูก็ไปภูเก็ตป่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะหนูไปภูเก็ต
ขอบคุณนะครับคุณทดี เราก็เจอกันที่ภูเก็ต
ใช่จ้า
โอ้ยเดี๋ยวไปเจอคุณข้าวโพดเขาที่ภูเก็ตนะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ด้วยกันซะหน่อย
ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวไปเจอคุณข้าวโพดเขานะที่นู่น หนูไปวันไหนอะ
หนูไปยี่สิบสี่ค่ะไป final
อ๋อหนูไปยี่สิบสี่โอเค พี่ไปยี่สิบสอง
อ่าไป prelim ด้วยใช่ไหม
ของพี่อ่ะจะไปดูนี่ก่อนเนี่ย เพราะว่ามันแบบดูล่วงหน้าก็คือเราจะไปเก็บตัว เอ็ม ยู ที ที่ภูเก็ตใช่ป่ะ เราก็จะแบบต้องไป recheck สถานที่ไป scout สถานที่อะไรเงี้ย มันจะได้แบบทีเดียวเลย
อ๋อ
แล้วก็จะเราก็จะอยู่แบบงาน เอ็ม ยู ที ภูเก็ตต่อเลย
อืมอืมอืม
ขอบคุณนะครับคุณตุ๊กตา แล้วก็ยาวแล้วก็จะรอต้อนรับคุณณัฐฐาที่ภูเก็ต
ได้ค่ะคุณคุณณฐาจะได้ไปเที่ยวกับคุณแชมป์ไหมคะ
ต้องรอดูก่อนว่าจะเสร็จกี่โมง เพราะว่าวัน final กว่าจะจบแล้วอีกวันหนึ่งพี่ก็ต้องบินเช้า
ใช่เราน่าจะกลับไปเช้าสุดเหมือนกัน
พี่ว่าน่าจะแบบสายๆหน่อยอ่ะ เพราะว่าพี่กลับมาเสร็จปุ๊บพี่ก็น่าจะเข้าฮอเลย ไปซ้อมต่อ
อื คนฮอตอะเนาะ
โอ้ยไม่หรอก
นี่มีคนส่งกำลังใจให้พี่แชมป์เต็มเลย
เองครับ บางทีก็นั่นเหมือนกันแบบบางทีก็อ่ะโอเคช่างมันปล่อยผ่าน เดี๋ยวก็ดี เราก็แค่รักษามาตรฐานเราไปให้มันเสมอตัวแล้วก็ดีขึ้น
ใช่ ใช่ อ่าแต่ว่าวันนี้คุณคุณมาโดพูด อันนี้อันนี้เป็น หนูว่าก็เป็นจุดคอมเมนต์จุดหนึ่งละกันจากคนดูทางบ้านวันนี้สัญญาณมันแบบ มันขาดขาด
ปัญหาปัญหาอย่างหนึ่งเลยคือและปะหนูฝนตก
ฝนตกปะ
ฝนตกมันเลยทำให้ระบบมันมันมีปัญหา เพราะว่าจริงๆมันมีก่อนเริ่มงานแล้ว อันเนี้ยฝากถึงทุกคนเลยนะครับ จริงๆอ่ะคือระบบเสียงอ่ะเขามีการซ้อมการ test มาแล้ว แต่ด้วยเรื่องของอุบิเหตุนิดนึงคือฝนตกค่อนข้างหนักมาก พอฝนตกแล้วเนี้ยมันอาจจะไปกระทบในเรื่องของเสาสัญญาณในการถ่ายทอด มันเลยทำให้อ่าสัญญาณกระตุก แล้วก็ อ่าเหมือนที่โหขนาดพี่อยู่ในฮอนะ
ค่ะ
ฟ้าร้องดังมากแล้วก่อนหน้าที่จะเริ่มงานอ่ะเหมือนแบบพอฟ้าร้องปุ๊บระบบทุกอย่างมันสรุมันรวนใช่ป่ะจอดับเขาก็เลยรีบไปแก้ไขื
อ ม
อะไรอย่างเงี้ย อืมจริงๆแล้วอ่ะบางทีก็ มันมันมันไอใน
ฝนฟ้าอากาศเนาะ
ใช่ในเรื่องพวกธรรมอาภัยธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยพวกนี้มันก็แบบว่าเออมันก็ค่อนข้างที่จะ control ยากมันก็เลยมีปัญหาในเรื่องของการถ่ายทอดอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบอาจจะทำให้สัญญาณมันแบบผิดเพี้ยนไปบ้างอย่างเนี้ย
ใช่เรื่องนี้ก็เลยทำให้รู้ว่าทุกคนถ้ามีโอกาสไปดูในฮอลล์ด้วย
ใช่พี่เอก็ยังมาเล่าให้ฟังอยู่เลยเพจบอกว่าโดน organizer เทก่อนงานห้าวัน
อืม
เขาบอกชุดวันนี้ทำให้ดูตะมูตะมีได้ครับเดี๋ยวต่อไปก็จะแบบเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด <laughs> ดีนะต้องขอขอบคุณเนทอ่ะคือแบบถ้าเกิดไม่ได้เนทแล้วนี่ก็แบบมืดแปดด้านแล้วแบบเอายังไงดีวะ
เย็นเนตากล้องอะนะ
ใช่เยเนทคือวันนี้แบบปกตินางจะใส่แต่เสื้อมาใช่ป่ะไหมก็เสื้อเป็นแบบยังไงอะ
เบเซอร์สบายสบาย
ใช่นางจะใส่เป็นแบบเหมือนเป็นเสื้อเชิ้ตไว้คลุมเฉยๆแต่วันนี้นางแบบใส่สูทมาแล้วพอพี่เห็นคอมเมนต์ละตายละกูทำไงดีวะคนด่าชุดเต็มเลยอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นนี่ก็แบบนอยแล้วแบบโอ้ทำไงดีแล้วก็แบบเห็นเนทเดินมาแบบถามใครนะบอกพี่แชมป์เห็นอะไรนู่นนี่หรือเปล่าเลยแบบโอ้ยเนทเนทมานี่ก่อนแล้วก็แบบเอาชุดมาให้พี่หน่อย โดนด่าจะตายแล้วแล้วเรื่องอย่างเงี้ยเออเนทก็เลยแบบเอาชุดมาให้ ก็เลยรอดตัวไปแมตช์หนึ่ง
พี่เขาบอกต้องไปอำลาตำแหน่งที่มาเลเซียไหม เหมือนจะต้องไปนะคะแต่ปีนี้เขาจัดที่ฟิลิปปินส์
ใช่ ว้าว
ว้าวเลยเหรอไปด้วยกันวะล่ะ
อยากเอาตรงๆอยากไปเอานี่พูดจริงๆข้าวโพดไอตอนที่เวลาน้องๆไปประกวดอ่ะพี่ก็อยากไปเชียร์ทุกคนนะแต่ว่าด้วยความที่เวลามันไม่มีเลยไม่ได้ไปดูใครเลย จริงๆตอนไอเวที Miss Tourism อ่ะพี่ก็อยากไปดูแบบสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างก็แบบไม่มีโอกาสเลยอ่ะ พี่ออสขอบคุณมากครับ
อืม
พี่ออสขอบคุณมากครับวันนี้ไม่ได้ไปคุยกันเลยพี่ออส เดี๋ยวไปเจอกัน Miss Grand เชียงใหม่แล้วก็ Miss Universe เชียงใหม่หรือเปล่า <laughs> พี่ออสน้องข้าวโพดร้องเพลงเพราะมากเลยนะพี่เอาน้องไปเป็นแบบ guest ไปร้องเพลงได้เลยนะ
ใช่ค่ะพี่ออส ใช่ค่ะหนูพร้อมมากเลยค่ะหนูว่างยาวเลย
มิสแกรนด์ปีนี้จัดที่ เอ็ม จี ไอ Hall เหมือนเดิมใช่ไหมครับ อ่า Grand Inter ใช่ไหมครับใช่ครับจัดที่ เอ็ม จี ไอ ส่วน Miss Universe จัดที่อ่า Impact Challenger Hall ครับ
อืม
วันนี้แบบโอ้โหปีนี้แบบสู้สุดใจแบบอีเวนต์แบบเยอะมาก นี่แฟนคลับข้าวโพดพร้อมตาม
เดี๋ยวนี้ดิฉันเห็นคุณคุณติ๊กเนี่ยไปทุกที่ต่อให้ข้าวโพดไม่ไปก็ไปอย่ามาพูดเลย
เอาคุณนี่เป็นคนค่อนข้างห่วงแฟนคลับนะคุณข้าวโพดแฟนคลับคุณจะไปไหนเนี่ยคุณวีนหมดเลยเหมือนเหมือนคุณเคอะ
มากค่ะ
<laughs> เอ็นดูแล้วนางกลัวเธอมากเลยนะ
วันนี้นั่งโดนหนูแกล้งเพราะว่าแม่นางเข้ามาดูไลฟ์หนู
อืม
ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นแม่นางเขาก็บอกว่าเนี่ยลูกสาวเขาก็ชอบหนูมากอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกสาวเขาบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะมาหาหนูที่ไทย
อ่า
หนูก็บอกว่าอุ้ยจริงเหรอคุณแม่ก็มาด้วยสิอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ยลูกสาวเขาชื่อเค รู้จักไหมหนูก็อ้าวคุณแม่เค
เออ
ทีนี้แฉลูกเขาเลย
เอ็นดู เอ็นดูนางนางน่ารักมากเลยนะ Challenger Hall อุ้ยกว้างครับที่นั่งที่วางตาม
น่ารัก
seat seat plan อะประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันที่ได้เลยครับ
โอ้โห
ตอนนี้เดี๋ยว รอทำระบบวาง seat plan ให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะขาย Early Bird ครับในเร็วๆนี้ เขาโพสต์ต้องมาดูด้วยนะ
ไปไปค่ะไปอยู่แล้ว
Miss Universe
ไปอยู่แล้วไปศึกษาไงเพราะเราจะลดทู
เป็น โอเคจริงๆ Road to ปีนี้เราก็ได้นะ
พัก
แล้วไม่ถ้าเกิดเธอ Road to ปีนี้เธอก็จะได้สร้างตำนานไงคือแบบ ไปแกรนก็ไปภูเก็ตไปยูนิเวอร์สก็ไปภูเก็ต
ไม่ให้หนูถ่ายซีรงซีรีส์บ้างเลยเหรอ
ถ่ายซีรีส์เขาถ่ายมิถุนาไม่ใช่หรอ
ใช่ ก็เดี๋ยวก็แหม
เขาประกวดสิงหาจะหนู เขาประกวดสิงหานะหนู
พี่แชมป์อย่ายุดิ
อยู่ไหม ทุกคนไหนใครอยากให้ข้าวโพดไปบ้างมาบอกหน่อย
เออเดี๋ยวพอหนูจะไปจริงๆก็สาบ
นางตอนนี้นางแบบสองจิตสองใจนางจะ Road to
หนูไม่ต้องลดทูหนูก็อยู่กับพี่แชมป์อีกหลายปีแล้ว
โอ้เอ็มจีไอ ก็โอเคแล้วครับ เอ็ม จี ไอ คือก็ปังแล้วแบบว่าเราควบคุมทุกอย่างได้ด้วยของเราเองอะเพราะมันเป็นฮอลของเราเองควบคุมแสงสีเสียงได้แบบปังๆเลย
อืม
สวัสดีครับทุกคนช่วยกดตะกร้ากันหน่อยครับโพดจะ